อ่ะ มา Shadow อย่าทำให้พี่ผิดหวัง <laughs> อย่าทำให้พี่ผิดหวังเมื่อกี้ เมื่อกี้มันคืออะไร เราจะลืมภาพ Shadow เมื่อกี้ไปนะครับนะ เราจะมา มาเบียวกันใหม่ <laughs> อ่ะ เลือดล้วนแล้ว โอเค มา หน้าเปิดไหมครับ เดี๋ยวกำลังลองกันอยู่ครับผม มาดูได้นะครับนะ กำลังลองอยู่แล้วก็เดี๋ยวผมลอง ผมก็ เดี๋ยวเราลองดูแล้วก็ทุกคนก็ลองตัดสินกันเองแล้วกันนะครับนะ แล้วก็ลองไปพิจารณาดูว่าตัวเองชอบหรือเปล่านะครับ เพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ collab ครั้งแรกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันก็ rerun มา อาจจะ rerun เร็วหรือ rerun ช้าก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับนะ ซึ่งก็ถ้าไม่ชอบตอนนี้ก็อาจจะข้ามก่อนก็ได้นะครับนะ แต่ก็ดูกันก่อนได้นะ อาโอเคมา พี่ Shadow เราต้องไม่ตี เพราะว่าตีไปก็เท่านั้นนะครับ เอ ผมขอฆ่า ฆ่าใครก่อนดีวะ ฆ่าใครไม่ได้ <laughs> โอเค มิลินใส่ทามิด้วยเหรอ อืม อ่ะ มา จู่โจมสายฟ้าไปก่อนใส่มิลินนะครับหนึ่งตัวนะ เพื่อแปะจ่อๆไว้นะครับ แล้วก็อันนี้ผม ผมเห็นมิลินใส่ทามิมาก็เลยเปลี่ยนเป้ากระทันหัน <laughs> สู้ทีมไม่ระบุได้ไหมครับ เมื่อกี้เหรอครับ เมื่อกี้ full team โดนตบกลับมาว่ะ Shadow Land เพอแสงได้ไหมจานได้ครับผมขอทีมกันมาได้เลยนะ เอาแล้ว Inferno มาหนึ่งทีอ้าถือว่าถึกอยู่ ผมรู้สึกว่าทีมมนุษย์เนี่ยพอเพิ่ม Shadow ไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่ได้แย่อะไรหรอกนะ แล้วเจอมิลินไปหายหมดตี้หรือเปล่า เอ๊ะมีอะไรผิดพลาดตรงไหนวะ <laughs> เอ๊ะอ้าวแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลือด Shadow เราเก้าแสนแล้วนี่เลือด Shadow เราเก้าแสนแล้วเป็นไง damage มันแรงขึ้นไงประเด็นไงอ่ะลองดูหน่อยมันจะแรงขึ้นแค่ไหน <laughs> ไป Shadow เงามืดชุกโชนไปหนึ่งทีอื้อหือแม่งเฮลตัวปัญหาว่ะ คือคือเราแรงก็จริงแต่เราฆ่าเฮลไม่ได้ <laughs> เราแรงแต่เราฆ่าเฮลไม่ได้ไงประเด็นน่ะมันมันต้องเอามนุษย์ที่มีมันต้องเอามนุษย์ที่มีล้าง buff มาว่ะไม่งั้นไม่งั้นไม่มีทางฆ่าเฮลได้คือคือโอเคมันแรงก็จริงนะเว้ยแต่ว่ามันต้องเอาตัวล้างมาว่ะอ้าเหลือพี่เทพกูตัวเดียวเลย <laughs>
楽しいぞ。
เออใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนอ้าทำไมเนี่ยไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ นี่ พี่ พี่เทพกูไม่ใช่อย่างงี้ <chuckles> โอเค โอเค ไป ลองดูไหม <laughs> พี่เทพกูเล่นกับทูตก็ไม่รอด เล่นกับมนุษย์ต้องรอดดิวะ ซับหลังเป็นเพอครับ โอ้ไม่ทันแล้ว ขอโทษที เดี๋ยวเอาใหม่นะ ต้องมี Arthur เคออส Shadow อีก สอง ตัวนะพี่ แล้วแต่พี่เลยส่วนตัวเนี่ยโอเค ได้ได้ได้ แนะนำทีมกันมาได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไล่ ไล่เล่นให้ตามที่แนะนำมานะครับ ลองดูกันนะครับ เดี๋ยวลองให้ โอเค เจอมิลินอีกแล้ว แต่เราไม่กลัวไง เพราะอะไร เพราะเรามีล้างบัฟแล้ว มึงไปก่อนเลย <laughs> ล้างบัฟไปก่อนเลย แล้วก็ เอ่อ เราถามว่าเราจะตายไหมในช็อตแรก ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ ไอ เลื่อนไปก่อน เพราะว่าพี่เทพเรา พี่เทพเรายังไม่แรงใน turn แรกนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ ยังไม่ได้ติด debuff ให้ศัตรูนะ โอ้ ป๋าก็ไม่ธรรมดาเนี่ย ล้าง heal stun เออว่ะ ล้าง heal stun ไอ้น่าสนใจ ขอบคุณครับ
これはどうだ。怖いか。
อ้า ไม่นะ มันรู้ทัน <laughs>
うん？
ไป ป๋ายืนไม่ไหว อ้า เย้ย ตัวล้าง โอ้ จบแล้ว โอ้โฮ แต่ไม่ใช่แล้ว เพราะว่าพี่เทพเรา พี่เทพเราได้ตื่นขึ้นแล้วยังไงล่ะ เอาล่ะ ถึงเวลา เอาไปเลย อุ๊ย ผมลืมล้าง แต่ช่างมันไม่เป็นไร ผมซัดให้หมดเลยกัน
醜いや。
เงามืดชุกโชนไปก่อน
遊びは終わりだ。
อะตอมิก อื้อฮือ ติดโหนกระแส เอาชิบหายแล้ว
遊びは終わりだ。
สี่แสนก็จริงแม่งแต่ติดโหนกระแส <chuckles> <chuckles>
手加減しない。
ใจเย็น ใจเย็นเฮล ใจเย็น ใจเย็นก่อน <chuckles> ใจเย็นก่อน อ้า ใจเย็นก่อน <chuckles>
消えろ。
เฮล ใจเย็นก่อน
うん？
อ้า เฮล ใจเย็นก่อนลูก <chuckles> อย่าทำ อย่าทำให้ อย่าทำให้พี่เทพกูดูแย่กว่านี้เลย เหี้ย อันติด้วย แล้ว แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ มันก็ มันก็ฆ่าไม่ได้อยู่ดีนี่หว่า เหี้ยเอ้ย ต้องตัวล้างบัฟกูหายไปแล้ว
遊びは終わりだ。
ยกนิ้วให้
<chuckles>
ไม่ได้อะ ตัวล้างบัฟอ่อนไปก็ไม่ได้ ต้องมี อาร์เธอร์ เคออส ชาโดว์ อีกสองตัว ผม ห้าร้อยเจ็ดสิบ จะ หกร้อย ขาดเบต้ากับชิน พี่ว่าอะไรดีครับ เอาเบ เอา เอา เอาอะไรดีนะ <chuckles> เอา ตอนนี้เหรอ ตอนนี้เอา เอาเบต้าไว้ก่อนแล้วกัน <chuckles> อา โอเคมา ลองดูเลยนะ ล้างบัฟไปก่อนหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เรารวมพี่การ์ดเทพไว้ก่อนไง เรารวมไว้ก่อน แล้วก็เอาไงดี เล็ง เล็ง เล็งมิลินไว้ก่อน ลบบัฟไปก่อนหนึ่งที แล้วก็ใช้รีวายนะครับผมนะ เล็งมิลินไปก่อนนะครับ เพราะว่ามิลินเป็นตัวแสบนะ โอเค ประมาณนี้นะ หนึ่ง Shadow Machino Nasia นะครับ แล้วก็สี่ ฮีวาดูนะครับพี่ ได้ได้ได้ แต่ว่ามันไม่มีรังบัฟนี่ใช่ปะ แต่ใจนะครับ ขนาดทีมนะผมยังโดนมิลินตบง่ายๆ มันทน damage ไม่ได้สิ ในช่วงนี้พิมพ์ผิดบ่อยนะครับ ไม่เป็นไรผมเกลือเหมือนกัน <chuckles> อันตีหนึ่งเล่นได้ไหมครับ เล่นได้ครับผม เล่นได้ครับ อ่ะ โอเค และพี่เทพเราเลือดก็จะเป็น แปดหมื่นสามพัน ยังไงล่ะ ตบมือ เดี๋ยวนะ อ๋อ เรารีวายไปหมดแล้วนี่หว่าใช่ไหม โอเค ปั๊บ อุ้ย โอ้ จะสตันหน่อย บอสใหม่ตีไปยังครับผม ตีไปแล้วครับ ตีไปแล้วครับ
遊びは終わりだ。
แปดหมื่นสามพัน โอ้ ขอโทษ ขอโทษ แต่ละตัวอันติเท่าไหร่ดีครับ แต่ละตัวอันแต่อันติเท่าไหร่ดี ผมรู้ เอ่อ เบ เอ่อ อัลฟาอันติสองจะดี แล้วก็ Shadow เนี่ย Shadow ตอนนี้ ตอนนี้อันติหนึ่งก็ได้นะ <laughs> Shadow ตอนนี้อันติ อันติ อันติ อัน อันติหนึ่ง สอง สามก็ได้นะ แล้วแต่นะผมว่านะ ตอนนี้ ตอนนี้กำลังพยายามหาอยู่ว่า Shadow เนี่ยจะ จะยังไงได้บ้างนะครับ ทำไมมิลินตายนะพี่ เพราะว่า เพราะว่าเฮลตายไปแล้วครับ ทำให้ passive ของสวนกระแสเนี่ย หรือว่าโหนกระแสมันหายไปนะครับ ใช่ มนุษย์มีตัวไหนล้าง buff ได้บ้างครับผม ก็จะมี จะมีป๋า มี มีรีไวล์ มีอะไรอีกอะ เอ่อ มีรีไวล์ แล้วก็มีเจ้าตัวของ เอ่อ ตัวผู้หญิงอะ ที่เป็นตัว ชื่อว่าซานารีหรือว่าชื่อว่าอะไรนะ เออว่ะ เออว่ะ อัพ rank ไม่ได้อีกแฮะ ที่ Shadow มันไม่เด่นก็ตามชื่อเรื่องอะครับ เด่น เฮ้ย มันเด่นดี ใจเย็นๆ เรากำลังหาอยู่ มันก็ต้องทดลองไปเรื่อยๆ ใช่ปะล่ะ มืดในคลังแสง <chuckles> อาโอเคมาลองดูมาอันนี้ก็นะครับเหมือนเดิมนะเราจะลบ buff ไปก่อนนะครับลบ buff ของ Hell ไปก่อนเนาะแล้วทีนี้เราจะไม่ใช้โจมตีเดี่ยวของเจ้าตัวอัลฟานะครับเพราะว่าถ้าโจมตีเดี่ยวเนี่ยมันจะทำให้อ๋อก็เดี่ยวหมดนี่หว่าโอเคถ้างั้นแปะไปก่อนแล้วกันอะแล้วเมื่อกี้โม้สดังด้วยนะ <chuckles> ก็ไม่คิดว่ามันจะออกเป็นอย่างงี้ไงมันออกเป็นอย่างงี้ได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันมีตัวไหนเก่งๆไหมครับมีตัวอัลฟาครับผมแล้วก็คิดว่าเก่งทุกตัวนั่นแหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องหา comp ก่อนนะครับจริงๆเจ้าตัว Shadow ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับเก่งนะแต่ว่าแค่มันมันไม่มีล้าง buff เท่านั้นเองนะถ้าตอนนี้อัลฟาดีสุดใช่อัลฟาดีสุดเลยเพราะว่าอัลฟาเนี่ยอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยมันเสกไอ้นี่ไงเสกเสกบันดาลหมอกได้ซึ่งบันดาลหมอกมันเหมือนเกราะป้องกันเกราะป้องกันที่โคตรโหดมากๆนึกออกเปล่าเนี่ยเกราะป้องกันที่แบบ
邪魔するでないぞ。
เราเราโดน damage damage พื้นฐานน่ะอันเนี้ยคือสิ่งที่โหดมากของเจ้าตัวเจ้าตัวอัลฟานะเพราะว่า damage เมื่อกี้คือ damage ที่เป็น damage พื้นฐานจาก stack ใช่ไหมและเป็น buff เทาด้วยนะก็คือเราสามารถมีเกราะสอง skill เน้นๆที่สามารถป้องกันได้ถูกเปล่าล่ะอันนี้คือสิ่งที่ดีงามมากๆนะครับนะโอเคแล้วประเด็นคืออัลฟาจะโหดแล้วไงเข้าไป
先に消しておいていいかしら。さようなら。
โอ้สี่แสนโอ้โอ้ดูอัลฟาดิ
力を貸しなさい。
<chuckles> ผมเชียร์อัลฟาเอาอัลฟาน้องเชื่อพี่ทั้งมีทั้ง cap มีทั้ง cap damage แล้วก็มีเกราะโหดเป็นไง
大したことないな。
ผมว่าอัลฟาผมว่าอัลฟาอัลฟาอัลฟามาดีอัลฟามาดีว่ะอัลฟามาดีแนะนำทีมตี Shadow หน่อยครับโอเคเออโอเคโอ้โอ๊ยกดไม่ทันโทษเฮ้ยอัลฟาอัลฟาโหดมากอัลฟาโหดมากขอแค่เราไม่ตี turn แรกแล้วค่อยตี turn ที่สองอะอัลฟามันจะได้ buff damage ที่เป็นบาปเป็นเป็นรูปดาบอะเนาะอาโอเคมาเดี๋ยวลองเดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีเล่นอัลฟานิดหนึ่งนะ รีไวปลด buff เล่นกับเทพกาวเล่นแล้วครับใช่มันดีเหมือนกันอืมอัลฟาครับเริ่มต้นมามันจะได้มันจะได้บันดาลหมอกนะครับซึ่งไอ้บันดาลหมอกนี้โหดมากนะอาโอเคมาล้าง buff ไปก่อนเลยบันดาลหมอกใช่ไหมตามด้วยมิลินไปลูกไปแจกคิงตรงไหนเหรอครับแจกคิงแจกคิงน่าจะเป็นกิจกรรมนะตอนนี้ขาดอัลฟานะครับไม่ทันแล้วครับ Shadow มันเรียกร้อง <chuckles> นั่นมันคือเทพในเงามืดนะไอ้หนุ่มนะขายนิดหน่อยนะครับขายนิดหน่อยเหรอปักลิงก์ไปแล้วนี่ใช่ไหม
これはどうだ。
เหมาะกับการเอาไปเล่นกับทีมเคาน์เตอร์ เห็นเปล่า เนี่ย มิลินยังตีไม่เข้าเลย ถ้าเรา ถ้าเรามีอะไรนะ ถ้าเรามีหมอกของเจ้าตัวอัลฟาซึ่งโหดมากนะ อา มา ทีนี้เราก็สามารถฆ่าได้ง่าย ๆ แล้ว โอเค ไปลูกอัลฟาโชว์ไปลูก <laughs> โชว์ไปว่าหนูแข็งแกร่งแค่ไหน คุณดู damage ของอัลฟานะ
先に消しておいていいかしら。
ทันสวรรค์ไปหนึ่งที โอ้ สี่แสน โอ้โฮ
力を示しましょう。
โอ้ ห้าแสน โอ้ เหี้ย ตบมือเลย อัลฟาครับ โอ้ ของแท้อัลฟาว่ะ แล้วเวลาเราใช้ skill ครบนะครับ เราจะได้ควบคุม damage ที่ได้รับด้วย แปลว่าไม่ว่าศัตรูจะเก่งแค่ไหนก็ตามแต่ แต่เราจะ เราจะได้รับ damage ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ damage นึกออกเปล่า ของพลังชีวิต โทษ
準備完了。
เห็นเปล่า มีแคปเลือดถึงจะเป็น ถึงจะเป็น buff ฟ้าก็จริงนะ แต่ก็ แต่ก็ถ้าไม่มีล้าง buff ก็ ก็ ก็สู้เราไม่ได้นึกออกเปล่า อา โอเค มา เอาไปเสีย บอส สาม ดาว อะไรนะ บอส สาม ดาวตียังไงให้ผ่านครับ ลองแล้วติดเทาเต็มเลยนะครับ ต้องมีอัลฟาครับ มีอัลฟาแล้วง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ เอ่อ อะไรนะ Someone บอกว่าใช้แองก็ได้ แต่ผม เดี๋ยวผมลองดูแล้วกันนะ แต่ผมคิดว่าใช้อัลฟาน่าจะดีสุดนะ แต่ ulti หก ได้ เอ พี เอ็ม Damage หลังปลดหมอก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เจ้าตัวอัลฟาเหรอ? เหี้ย แปลว่า เดี๋ยวนะผม
面白い。
แย่แล้ว แย่แล้วตานนท์ เรา <laughs> เราเราเลือก
大したことないな。
ulti ผิดเปล่าวะ?